ปั๊มแนวครับปั๊มแนว
โหลดนะครับ
ครับ
หมดโหลด
โหลด ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง เช็ค magazine ด้วยนะครับอย่าให้ตกหล่น โอเค
พร้อม นักกีฬาพร้อมทุกส่วนพร้อม Ready Stand by
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
ไปเรื่อยไม่ต้องจังแรง
เข้าคอกเข้าคอกนะครับระวังระวังโดนคอกด้วย
คนสุดท้ายเตือนด้วย
พร้อม เก็บปืนชูมือ เนียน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 
ฮะ มองตรงนี้นะใช่ไหมครับ
เข้าเชือกเวลานี้นะครับ ของทีมบุรพาสี่เก้าหนึ่ง การปฏิบัติด้านบนนะครับจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย safety ทุกขั้นตอนนะครับ